กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟัน G Herb นะฮะ
ครับ
ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะเต็มแปรงใส่นิดเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะอ่าอาการปากเหม็นนี่หายเลยกล้าพูดตรงนี้เราไม่ต้องไปอายเรื่องปากเหม็นแต่ถ้าเกิดเราเจอยาสีฟันที่มันรักษาโรคปากเหม็นได้เราต้องรีบรีบตะครุบนะฮะ
ครับ อืม
ตัวนี้มันขายดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เขาผลิตตามออเดอร์ที่สั่ง
ครับ
นะฮะปากเหม็นฟันผุนะฮะแล้วใครที่มีคราบเหลืองคราบพลักนะฮะจากการดื่มชากาแฟ กินเหล้าสูบบุหรี่ตัวนี้เอาอยู่
อืม
สตอยังเอาอยู่เลยนะฮะวันนี้คุณผู้ชมนะฮะสั่งง่ายๆกับโปรโมชั่นหลักร้อยแต่
ครับ
แต่คุณผู้ชมต้องรอนิดนึงนะครับเพราะเขาผลิตตามออเดอร์ค่ะนะฮะอ่ะวันนี้มาพร้อมโปรบ้างอะไรบ้าง
อืม อ่ะจัดเลยนะฮะหนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาท เพราะตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะนะฮะแต่ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ
ฮะ
G Herb ก็จัดให้เช่นเดียวกันนะฮะซื้อไปเลย ห้า หลอดราคาแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น
ฮะ
คุ้มมากถูกมากต้อง G Herb แบบนี้ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางก็เก็บค่าขนส่งเพิ่ม สามสิบ บาทนั่นเองอ่านะครับใครสนใจโทรเลยครับ
ไม่แพงอืม
ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ครับ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีนะฮะสแกนคิว
อืม
อาร์ Code ที่มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจอยากจะลงติดต่อโฆษณานะครับกับรายการเราเม้าส์มันส์คันปากนะฮะสามารถนะครับมาติดต่อได้เลยที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองนะฮะอืม
ค่ะนะคะเอามาต่อค่ะ
อ่ะเราไปนะฮะดูดีกว่าครับอวยกระแสอิงชมบ้างดีกว่าครับตอนแรกมีอิงหลอดใช่ไหมตอนนี้เป็นอิงชมแล้ว
โอ้ยเมื่อ เมื่อวานเมื่อวานนางได้ไปตั้งห้าแสน
อืมนะฮะ
ไปออกรายการมดดำได้อีกแสนหนึ่ง
อืม
โอ้ยตายฉันว่าวันนี้นางคงมีเงิน
ครับ
อุ้ยพูดเรื่องเงินไม่ได้
ครับนะฮะสำหรับนะฮะกระแสความฮอตของอิงฟ้านะครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง คุณผู้ชมฮะที่
อ่า
ได้สร้างกระแสคู่จิ้นอิงหลอดไปแล้วครับก็ยังส่งให้เกิดคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งขึ้นมานั่นก็คืออิงชมนั่นเองส่งผลให้เกิดความฮอตไปอย่างคุณชมพูอทิตาครับเป็นรองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ อุ้ยสวยอุ้ยหุ่นดีจังเลยอ่ะ
เหมือนกันนะฮะ เออนะฮะที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยชมพูอทิตารองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองครับนะฮะ
รองอันดับ หลับเชียงรายหรือเปล่า
อะไรนะ
คนนี้เชียงรายนี่
ครับก็วันนี้ได้มารับการเอาใจจากแฟนคลับตัวเองเลยนะด้วยการมอบรองเท้า
สวยจังเลย
แอร์เมส ให้ไปหนึ่งคู่สวยๆนะครับ
อ๋อ
นี่นะฮะ สำหรับนะฮะกระแสอิงดอทเองก็เกิดขึ้นระหว่างการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับหลังจากที่ประกวดชมพูอทิตาก็เปิดใจถึงและบอกว่าตัวเองอ่ะ
เชียงรายเชียงใหม่วะ
ชอบอิงฟ้าเออก็เลยกลายเป็นแฮชแท็กอิงชมขึ้นมาอีกหนึ่งคู่นั่นเองตอนนี้จิ้นกันแบบว่า
อืม ค่ะ
<laughs> เยอะไปหมดเลยนะฮะในห้าคนสุดท้าย
เขาบอกว่านางงามแกรนด์ตอนเนี้ย อย่างขนาดพวกไม่เข้ารอบเนี่ย
ครับ
มีเงินในบัญชีกันไปแล้วเขาบอกว่าหลายแสน
อืม
แล้วพวกที่ผ่านเข้ารอบลึกๆเนี่ยเขาก็จะมีด้อม ด้อมนี่ก็จะคอยสนับสนุน บางคนเนี่ยมี บางคนแล้วกัน เดี๋ยวเวลามีอะไรเดี๋ยวเขาจะเอาคำพูดเราไปใช้ในศาล
อืม
บางคนเนี่ยมีพี่ว่าน่าจะประมาณห้าล้านแล้วล่ะ
อืม
ห้าล้านแล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่า วันนั้นไปไลฟ์สดที่สุราษฎร์ก็เหนาะเหนาะนะคะเหนาะเหนาะ
อืม ครับ
นะครับร้านทองนะ แล้วก็ไปรายการมดดำก็เหนาะเหนาะเห็นว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมอันหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งจ่ายไม่อั้นด้วยยี่ห้อเนี้ย
ครับอา
ก็เหนาะเหนาะ
อา
เหนาะเหนาะนะคะเนี่ยพี่วัดเขาชอบนางงามสไตล์อย่างเงี้ยพี่เขาบอกพี่เต๋ามาสองปีสามปีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาต้องการนางงามสไตล์ที่แบบทำงานร้องเพลงได้
อืม
เล่นละครได้
อืม
โชว์ตัวได้
อืม
แล้วก็สามารถจะขายของไลฟ์สดให้เขาได้
ครับ
เขาชอบนางงามลักษณะอย่างนี้
อืม
นะคะเขาชอบนางงามลักษณะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นนางงามจ๋า สวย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  แกไม่ค่อยสนใจแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
แกเอานางงามที่มันมีความหลากหลาย
ใช่
นะคะหลากหลายในในความสามารถ
ครับ
นะคะใครจะส่งก็ไปตีโจทย์ให้แตกนะลูกนะ
อืม จะได้เข้ารอบลึกๆกันไป
อืม สวยด้วยร้องเพลงได้ด้วยทำมาช่วยเขาทำมาหากินเลี้ยงองค์กรได้ด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ครับ อืม ครับ เออนะฮะ อ้าว นี่ดีกว่าครับ จากเรื่องของนางงามไปนะครับ ประเด็นของคุณอัจฉริยะดีกว่านะฮะ
ทำไมอ่ะ
สั่งเสียฝากลูกสาวแล้วนะฮะ บอกห่วงว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ย ระหว่างผมทำคดีแตงโมและฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดครับทางด้านของคุณอัจฉริยะเคยมีการไลฟ์สดนะฮะ สั่งเสียไว้ว่าถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรไป ระหว่างทำคดีคุณแตงโมเนี่ย ฝากประชาชนคนไทยได้ช่วยดูแลลูกสาวของตัวเองด้วย และช่วยจัดงานศพของเขาด้วยนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าถ้าผมเป็นอะไรเนี่ยก็ช่วยดูแลครอบครัวผมด้วยละกัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วยจัดงานให้ผมด้วย เพราะว่าที่บ้านผมมีแต่ลูกสาวที่ยังเล็กอยู่เลยสองคน
ค่ะ
ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะฮะ
ค่ะ
อ่า ถ้าผมเป็นอะไรไปก็ช่วยดูแลครอบครัวผมด้วยแล้วกัน
ค่ะ
เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วในโลกปัจจุบัน เพราะว่าทุกวันนี้นะทนายอัจฉริยะบอกว่าปืนหาง่าย อำนาจรัฐ อำนาจอิทธิพลมืดต่างๆ มันเยอะแยะมากมายไปหมด แต่ผมก็ยังยืนยันว่าตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ ผมจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม
โอ้ตาย
ผมต้องเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายตามหลักฐานที่เป็นจริงไม่ใช่หลักฐานที่สร้างขึ้นมาเอง
เออแล้ว เออ แล้วแม่แตงโมบอกว่า รำคาญอัจฉริยะ
บอกไม่ให้ฆ่าไง เออ
<laughs> รำคาญอัจฉริยะ
คราวนี้ อัจฉริยะก็เลยบอกว่าผมทำคดีแตงโมก็ถือว่าสละแล้ว อะไรจะเกิดก็ปล่อยเกิดไปเลย แล้วแต่ฟ้าลิขิต ถ้าฟ้าลิขิตก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามอะไรได้ อย่างที่บอกผมบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ
คือพี่อัดเนี่ยแกเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยแต่พี่เต๋าจำได้ละแกไป
ครับ
ร้องไห้แล้วก็ไปยืนขวางให้รถ ให้รถตรงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีลูกสาวพี่เต๋าจำพี่อัดได้ละ
อืม ครับ
แล้วก็แกก็ไปนั่งเป็นข่าวแล้วแกก็ตอนหลังแกก็ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย
อืม อืม
นะคะแต่ว่าตอนแกยังไม่ได้เป็นทนายความนะแกยังไม่ได้เป็นทนายความ
ครับ
ก็ในเรื่องของคดีแตงโม เต๋าก็อยากจะบอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ดีกว่า
ครับ
นะคะเพราะว่าพี่อัดก็เป็นคนดีที่จะช่วยเหลือคนเข้าใจความรู้สึกของพี่อัดนะคะว่าอยากจะช่วยเหลือคน
อืม อืม อืม
อยากจะให้ความยุติธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้น
อืม
แต่ถ้านะฮะมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเรายังไปบอกว่ามันเป็นฆาตกรรมฆาตกรรมไปเรื่อยๆเนี่ย กระแสสังคมมันจะตีกลับเราต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของที่พี่อาจจะเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมอันนี้ก็สุดแล้วแต่
อืม อืม อืม
นะคะเพราะว่าเวลาขึ้นศาลพี่อาจก็ทราบดีนะคะว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยมันอาศัยผลทางนิติวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
มันอาศัยพยานหลักฐานบุคคลที่อยู่ในเรือ
อืม
นะฮะซึ่งนะฮะพวกเราทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือเลย
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลท่านใดท่านหนึ่งก็ได้แล้วแต่หรือจะเป็นอีกหลายหลากหลายท่านไม่มีใครอยู่ในเรือและก็ไม่มีใครอยู่ริมตลิ่งเลยแต่ทุกคนรู้ดียิ่งกว่าคนอยู่ในเรือหมด
อืม
นะฮะและตอนนี้เป็นยังไงกระแสตีกลับแล้วกระแสตีกลับแล้วนะคะกระแสตีกลับมาหมดแล้วนะคะ
ครับ อืม
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศนั้นไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นวินาทีนั้นแม้แต่วินาทีเดียวเราอย่าไปแสดงความคิดเห็นมากจนเกินงาม
อืม
เข้าใจไหมโอม
เข้าใจครับ
สมมุติว่าโอมอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยแล้วมีคนอีอีมีกรอบตายอยู่สุพรรณอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโอมบอกผมรู้ผมรู้ผมรู้แล้วความน่าเชื่อถือโอมมีไหมอะ
อืม มันก็ไกลกันอะ
มันไกลกันอีมีกรอบโดนหมาซอยตายอยู่ที่บ้านอ่ะเออเข้าใจไหมอะ
เออเออ เข้าใจ
หมาอะไรนะมันเลี้ยงหมาเลยนะ
ใส่ใส่
หมาไซไปยังไงวะหมาไซ
ไซบีเรียไง
อ๋อไซบีเรียโดนไซบีเรียลงแขกอย่างเงี้ยแล้วตายผมรู้ครับผมรู้
เออ <chuckles> เออ
ความน่าเชื่อถือโอมมันไม่มีไงเพราะโอมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาตรงนั้น
อืม ครับ
คนที่ออกมาบอกว่ารู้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 ทั้งหมดไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแม้แต่คนเดียว
อืม
แต่ทุกคนรู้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 หมดนะคะรู้ดีรู้ดีเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตำรวจเขาฟังเนี่ยเขาไม่ได้ฟังคุณอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพี่อัดนะคะ
อืม ครับ
เขาจะฟังบุคคลที่อยู่บนเรือ
อืม
แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์
ครับ
นะคะต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ
อืม
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นทุกคนก็บอกฆาตกรรมฆาตกรรมมึงอยู่ตรงนั้นเหรอมึงเล่นยาอยู่ที่คอนโดไม่ใช่เหรอแล้วมึงก็รู้ดีไปหมด
อืม
พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะมึงอยู่ตรงนั้นเหรอมึงเล่นไพ่อยู่ห้องเพื่อนมึงอ่ะแล้วมึงก็รู้ดีรู้ดีไปหมดสารแหน่
อืม อันนี้ด่าใคร
อืม ด่าโดยรวม
อ๋อ ด่าโดยรวมเหรอ
ว่ากูบอกว่าด่าใครเดี๋ยวเขาก็ไปฟ้องกูสิ
เออ กลัวเหรอ
ฮะ
กลัวเหรอเออ
ไม่ได้ ไม่อยากเหมือนน้องน้องสาวกู
เออ
ออ่าง
อืม
โดนหลายคดีแล้วเออนะคะ
อ่ะไม่พูดไม่เป็นไร อ่ะ พักเบรกดีกว่านะครับ
อ่ะ
ป้องกันกัดไป
นะคะคุณผู้ชมปากเหม็นนะคะใช้นี่เลยค่ะ
ครับ
G Herb จบที่ตรง G Herb คุณผู้ชม
อืม
ยี่ห้ออื่นใช้มาแล้วค่ะดีแต่ฟันอ่ะอันนี้ลอกค่ะ
อืม
กระพุ้งแก้มลอกเป็นขุยออกมาเลยค่ะ
อืม
ดี ปากหายเหม็นค่ะแต่หินปูนขึ้นค่ะ
อืม
ดี ใช้ไปนานๆก็ มีเจ็บขอบปากค่ะ
อันนี้หมายถึงแบรนด์อื่น
แบรนด์ทั่วไปนะคะแต่วันหนึ่งที่มาจัดเปลี่ยนมาใช้เป็น
อ่า ครับ
G Herb แล้วไม่เกิดเหตุการณ์นี้
ครับ
นะฮะไม่เกิดเหตุการณ์นี้กับพี่นะครับพี่ถึงได้รู้ว่าโอ๊ยโอเค
เออ
ของนางสอบผ่าน
ครับ
ของนางใช้ได้ของนางของจริงนางไม่เคลมเวอร์วันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
จัดเลยครับหนึ่งหลอดราคานะฮะสองร้อยสามสิบ บาทใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้นะฮะเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษกับยาสีฟัน G Herb ซื้อห้าหลอดนะฮะราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพัน บาททั่วเท่านั้นนะครับใครสนใจนี่ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากเก็บเงินไปทางสามสิบ บาทค่าขนส่งขอเก็บเพิ่มนิดหนึ่งนะฮะโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์
ค่ะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจอยากติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเม้าส์มันส์คันปากนะครับนี่เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วเช่นเดียวกันครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองจ้า
ค่ะเอาเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ